สวัสดีค่ะ นางสาววรรณวิภา สุขแก้ว เกิดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ความสามารถพิเศษทางด้านนาฏศิลป์ไทยและสากล ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ดิฉันเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งนี้
ได้เข้าร่วมโครงการฝึกงานกับโรงเรียนสยามคอมพิวเตอร์และภาษา สาขามีนบุรี ในตำแหน่งนักศึกษาฝึกงาน รับผิดชอบงานด้านการเป็นผู้ช่วยอาจารย์ชาวต่างชาติในการสอนภายในห้องเรียน และติดต่อประสานงานระหว่างอาจารย์ชาวต่างชาติกับโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก และได้ร่วมฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่กองข่าวอากาศ ฝ่ายสารสนเทศ กรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศดอนเมือง รวมถึงได้เข้าร่วมประกวดแข่งขัน และแสดงในกิจกรรม งานประเพณี พิธีต่างๆที่มหาวิทยาลัยได้จัดขึ้น
ทำให้มีความกล้าแสดงออก ฝึกความรับผิดชอบ มีวินัยในตนเอง ตรงต่อเวลา และมีความสามัคคีต่อสมาชิกร่วมทีม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสและเป็นส่วนหนึ่งในองค์กรของท่าน ขอบคุณค่ะ